แล้วที่บอกวันก่อนจะไปซื้อกรอบรูปใช่ไหมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเอามาทำอะไร
สีชมพูของฟินลี่
อ๋องั้นสีเหลืองก็ได้
ได้ This very big tomato I want. I love not spicy pizza.
สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะ FC สวยๆวันนี้วันหยุดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำ breakfast กันก่อนนะ วันนี้จะทำอะไรไม่รู้ก็ใส่หลายๆอย่าง
Tortilla, tomato, tortilla, avocado.
เอา tomato tortilla อะโวคาโดเหรอ
ใช่
โอ้โห โอเค
กับ salami bread butter.
อ๋อซาลามี่แล้วยังเอา bread ยังเอาทอร์ติยาอีก ให้เลือกวิระหว่าง bread กับทอร์ติยาเอาอะไร
เอา guacamole, tortilla,
โอ้โห
and tomato.
ฟินลี่เยอะเยอะกว่าแด๊ดดี้อีกอะเดี๋ยวหม่ามี้ทำเท่าที่ได้ละกัน ทำนมอุ่นๆให้ฟินลี่ก่อน เดี๋ยวจะทำชีสโทสต์ให้ดูนะคะ จริงๆก็เอาเนยมาผสมกับชีสพาร์มาซานผงเลยก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาเนยไปปั่นก่อน เพื่อที่ให้มันแบบว่าเนื้อมันฟู เนื้อเนยมันฟู แล้วเราก็จะได้ทาง่ายๆ พอแล้วค่ะอุ่นๆ ไม่ต้องร้อนมาก นี่นะคะ ตั้งแต่มีเครื่องนี้ก็ทำอะไรได้หลายอย่าง ชีวิตก็ทำอะไรได้หลากหลายขึ้น เพราะว่าเบเกอรี่เดี๋ยวนี้ก็ทำบ่อย นี่นะคะชีสโทสต์ที่เป็นแบบเนยผสมชีสแล้วนะ ก็จะมาใส่เกลือนิดนึง เมื่อกี้ <laughs> ลืมใส่ในตอนอยู่ในเครื่อง ใส่ตอนนี้แหละ จริงๆชีสมันก็มีความเค็มอยู่แล้วนะ เราก็ไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มก็ได้ แต่ใส่ไปนิดนึง ก็เอามาทาขนมปังเลยค่ะ แล้วก็จะเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ที่188 นาทีก่อนแล้วเราค่อยดูว่ามันได้หรือยัง ถ้าได้แล้วก็ไม่ต้องอบต่อ เดี๋ยวจะมาทำทอร์ติยาอะโวคาโดต่อเพราะว่าฟิลลี่ request และแด๊ดดี้ก็เอาซาลามี่ butter กับ toast เยอะ ชีสโทสต์อบต่อ 170 อีก 2 นาที กระเทียม นิดเดียวพอนะคะ มะนาวนิดนึง แค่นี้แหละค่ะอะโวคาโดฟิลลิ่งง่ายๆ
I think Djokovic is. I think he will try
Number one is Alcaraz.
to win.
Mama,
No,
Sinner.
Sinner.
Really?
Mommy, forget poop, Pom.
Oh yeah.
Papa,
Ja.
aber einmal, wenn ich bade heute früh mit der Mama nach einmal den Badewannen, hat die Mama meine Haare geschnitten.
Ehrlich?
Mit Haare föhnen nur
Hm.
What?
mit Haare föhnen und nur mit Schere.
Auch was.
What?
Ach was, das tut gar nicht weh, ich habe gar nichts gesagt.
Ja.
Huh? What?
She told me after bathtub you cut her hair.
Last night or when?
Yeah. She said once upon a time.
Yeah, because I didn't cut her hair. I cut the gummi
Mm.
cause it's mess in her hair. Daddy love mommy, so Daddy give mommy's orange juice.
Ja. Hm?
Do you love mommy? So you can give orange juice to mommy too?
When you drink, then give me to me again.
Ja.
Okay, I drink one sip and then I give back to you. Oh, thank you.
Okay. Hm.
Mm, thank you. <laughs>
Yum.
Lecker, ne?
Du kannst auch mal von mir.
Mm, ja, das mache ich gerne mal, ja.
Ab dann bringt es wieder zu mir.
Mhm. Mhm.
Mm, very good.
Mhm.
Mm-hmm.
Mhm. Mhm. Willst du auch von uns?
Ja.
Ja?
Danke, Papa.
Gerne, mein Schatz.
<laughs>
Hm? Super. Jawohl.
Papa,
Ja, mein Schatz.
ich habe das ganze Salamibrot gegessen.
Ehrlich, willst du noch eins?
Bitte ja.
Oder? Hm?
Bitte ja. Papa, guck mal.
Hm? Ja. Danke.
Lieber Daddy, den Salami bitte nicht die von Daddy ได้ไหม
อื
Daddy บอกได้
ม โอเค
ก็เดี๋ยว Daddy ทำให้ฟรี
อ๋อฮะ
Papa,
Hm?
du kannst nicht kochen.
Nein, ich kann nicht kochen. Mhm.
Mami.
Thank you.
<laughs>
Oh.
Mommy, you can I have a little bit?
Oh, thank you. ให้หม่ามี้กินน้ำส้มนิดนึง อืม ขอบคุณค่ะ เอานมถั่วเหลืองหม่ามี้ไหม
ไม่
อืม
Papa, du kriegst auch meinen Orangensaft.
Hm, danke.
Wenn du es schon leer
Mm. Mm.
Jetzt bin ich.
Ah, again?
อืม
I love tomatoes.
อือหือ
They're healthy.
Yes. แล้วที่บอกวันก่อนจะไปซื้อกรอบรูปใช่ไหม เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเอามาทำอะไรนี่ สวยไหมนะคะ ที่เราจะมาทำกรอบรูปผนังอันนี้เอง แล้วก็ต้นไม้เราเก็บเข้ามาเพราะตอนนี้ข้างนอกตายหมดแล้วค่ะข้างนอกมันหนาว นี่เอาเก็บเข้ามาข้างในแล้วใบกะเพรานะคะ แต่มันแบบเหมือนยังไม่แคระแคระเกลนเกลนยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็
Okay.
อันนี้โหระพาก็ยังไม่ค่อยสวยงามไม่รู้ต้องทำยังไง แล้วก็พริกเก็บเข้ามา3ต้น แล้วก็วันนี้นะคะ โอม่ากับโอป้าก็มาช่วยต่อแทมโพลีนนะ เพราะว่า ซื้อมาอันเก่าที่ปลิวพังไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว <laughs> ไม่ใช่เมื่อประมาณกลางปีนะคะ แล้วก็สั่งมาใหม่ตั้งเป็นเดือนแล้วแหละ แต่ว่า
Sind wir dann auch mal.
แดดดี้ไม่มีเวลาประกอบ ก็เลยต้องให้โอป้ามาช่วยอ่ะอันนี้อะไรคะ
Du Es zeige
กินได้เหรอ ขอมาไม่กินทีหนึ่งได้ไหม ขอมาไม่กินอันหนึ่ง
ได้
So.
อันไหน
สีชมพูได้ไหม
Ja, gestern, also ich war gestern so kalt.
ชีแชมพู ของฟิลลี่
อ๋องั้นสีเหลืองก็ได้
ได้
Oh, ich habe morgens bin ich ins Auto gestiegen, war mein Schal gefroren.
อืมอร่อยจังเลย
อันนี้กินด้วยได้
เนี่ยนะคะ
อันนี้กินด้วย
อันนั้นก็กินได้เหรอ อ๋อ โอเค
จับ
อืม อืมใช่กินได้อันเก่ายังตั้งอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวต้องถอดแล้วเอาไป ทิ้ง <laughs> ที่ทิ้งขยะ ที่แบบเป็น garbage center ดิฉันสั่งมาไซส์เท่าเดิมเดะเลยค่ะ ก็เลย แค่เปลี่ยนแค่ฐานนะคะ เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนฐานฐานเก็บไว้ แค่เปลี่ยนผ้าแล้วก็บิ้วไอ้ตรงตะข่าย เพราะว่าไอ้ตรงที่มันพังก็คือตรงตะข่าย ก็คือแค่เปลี่ยนผ้าแล้วบิ้วตะข่าย แค่นี้ ตรงนี้ก็น่าจะยังดีอยู่ Honey, do we need to change this?
I don't think so.
Yeah, this one's still good, right? So we have spare. If it kaput, we can change later.
Yes. Yeah.
Yeah, better. เสร็จแล้ว ใหม่เอี่ยม <laughs> ปีที่แล้วก่อนวันเกิดก็เพิ่งประกอบไปนะคะ ยังไม่ถึงปีได้ของใหม่แล้วฟิลลี่
Opa, ich hab die Leiter.
Ah, gut. Gut.
<laughs>
Mach das auf, ich kann es nicht hinstellen.
Ja. Ja, wir müssen erst fertig festschrauben. Der Papa muss die ganze Schlinge da dran machen, sonst
Ich
ist das schief. Wir müssen noch zulassen.
halte das so
Ja, wir müssen es noch zulassen.
lange.
Cool, new one. Yeah, you like it?
I can make like this.
Yeah, you are strong.
Yeah.
Ja.
Mm.
Ich bin schon groß gewachsen, Oma. Dann kann ich das tragen.
Sonst könntest du das ja gar nicht tragen, wenn du nicht so groß wärst.
Ich bin schon aber groß.
Ja.
Ich kann schon tragen, Papa.
Ja, toll machst du das, mein Schatz.
Die Leiter.
Ganz toll.
Genau.
หนาว
Fliegen.
ขึ้นออกมา
Check mal, ich glaube, ich hab ja alle.
Nochmal hochklettern.
เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้กระโดดนาน <laughs> เออ ไหนไหนเล่นท่าหน่อยแล้วกระโดดแล้วตีลังกาได้ไหม <laughs> กระโดดแล้วตีลังกาได้ไหม โอ้โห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  โอ้โหกระโดดขาเดียวด้วยเหรอ <laughs> ไหนกระโดดแล้วตีลังกาให้ดูหน่อย เร็ว
Papa, du 1, 3, 4, 5.
แล้วทูหายไปไหนอะ ไหนนับใหม่สิ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
โอเคเก่งมาก
Ready, steady, go!
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวหน้าทิ่มนะหนาวมากเลยเนี่ยฟิลลี่เอาชุด เอาเสื้อหนาวไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ค่ะ ฟินลี่เอาผักด้วยไหม เอาผักสลัดด้วยไหม
เอาค่ะ
ผักสลัดด้วยนะคะ
ฟิลิจะหั่นบรอกโคลีด้วยก็ซอสก็เอ็กด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะผัก
Thank you. จะหั่นผัก
You're welcome ได้ค่ะ
โอเค จะหั่นไข่ก่อน โอเค
โอเคค่ะ สตรอเบอรี่เอาไหมคะ
เอาค่ะ ว้าว
<laughs> วันนี้นะคะหม่ามี้หยุดงานค่ะ ไม่ทำข้าวเย็นละค่ะ
Mama hat ihr Besteck mitgebracht.
ขอเบรกบ้าง ก็สั่งมานะคะ ก็จะเป็นชนิเซล สั่งชนิเซลกินเนี่ยไม่ผิดหวังสุดละ สั่งอันอื่นจะผิดหวังนะคะ ฟิลลี่เอาสลัดด้วยไหม เดี๋ยวหม่ามี้ก็จะกินกับฟิลลี่ของแด๊ดดี้สั่งเป็นพิซซ่านะคะ ฟิลลี่ เดี๋ยวหม่ามี้เอาจานให้ โอเค โอ้โห กินผักก่อนเลยค่ะ Honey, can you bring, yeah, thank you เพราะมันเยอะเราก็จะกินกับฟิลลี่ นะคะ
Guck da, die Mama hat da Besteck auf ihrer Seite.
Wo? Ah, da.
So, dann gucken wir mal Papa seine Pizza Fire an.
โอ้ ย what is that pizza?
Fire, Pizza Fire.
So it's spicy.
It's spicy, yeah. It's spicy and it's with mussels inside, and it's
Okay. Oh, there's mussel too.
like double, double look, it's like.
Oh, double layer.
Mm. Mm.
I wanna try.
Ich will keine Pizza von dir.
Mm-mm. Die ist zu scharf für dich, glaube ich. That was always my favorite pizza
Really? Can you cut?
before I moved to Frankfurt.
Okay, small piece, small piece for me, please. ไปเรียกเอาซอสด้วยไหม เอาซอสไหม ซอสอันนี้ราดเอาไหม
ฟิลิมีปิจาม่าวันนี้อย่างเดียว
ใช่ตรงนี้เนี่ย thank you.
เอาสลัด
สลัดแต่มามีแบ่งมาตรงนี้ก่อนฟิลลี่เอาแครอทเยอะใช่ไหม
ใช่
โอเค อุ้ย
Mommy,
อื ม
I don't want Pommes.
Hm? Willst du keine Pommes?
No.
She is the healthy girl now. She don't eat pommes.
Okay.
Yeah.
Wow.
Huh?
Only breaking.
Yeah. <laughs> โอ้โห
Mm. Yummy.
อืม
Yummy, huh?
อืม อืม but spicy.
Mm. Mm. <laughs>
Papa,
Mm. Mm.
mir ist was eingefallen.
Ein bisschen. Was denn?
Papa.
Mm.
Tomato.
Hm?
Tomato.
She want your tomato.
Große Tomato.
Ja.
Cut for her too.
This very big tomato I want.
Mm-hmm.
Mhm.
Very healthy. Mommy eat pommes then.
Hm.
Mm.
Tissue, please.
Mm-hmm.
Thank you, Mommy.
You're welcome.
Ah! Flea make a mess. <laughs>
Mhm. Ja.
Just like Daddy.
Ja.
I love you.
Hand salad, hand, my hand tomato, hand tomato.
<laughs>
Mm. Mm.
I love salad.
Very good.
I love it. This salad I eat too.
Mm-hmm.
I eat this salad.
โอเค yummy นะ
Mhm.
<laughs> เอาเข้าไปใกล้อีกเออ She's very healthy girl.
Mhm.
Mommy's so proud of you.
Very good.
Mm.
I love fruit.
<laughs>
Mhm. And vegetables.
Das ist ein Grünen.
Mhm. Ja, ein grüner Ballon.
Und eben war der Blaue da.
Mhm.
Warum sind so viele
Mhm.
hier
So viele Ballons, ne?
in unser Garten?
Mhm.
Vielleicht haben die Leute reingeschmeißt, vielleicht hast du schon Geburtstag.
<laughs>
Das habe ich aber nicht. Aber heute ist nicht dein Geburtstag.
Nein, heute.
Immer noch nicht. Aber warum sind da Ballons?
Not my favorite. It's yummy, but
Not your favorite pizza.
mm-hmm. I don't like pizza.
But I love not spicy pizza, but
Willst du mal probieren?
It's just only spicy a little bit. You can eat it because you can eat spicy.
Muss probieren, mal ein Stück.
Ein ganz winzig.
Das mal. Ist schon ein bisschen größer, dass du weißt, ob es schmeckt.
Komm, beiß mal so ein kleines Stück ab.
เผ็ดไหม
Willst du, ne?
So spicy für mich.
Ach.
อ๋อ กินน้ำ
Beißen? Ja, magst du? Okay. Beiß mal ein richtiges Stück ab. Und?
So it's not spicy, right? ติดใจนะพิซซ่าแด๊ดดี้ใช่ไหมใช่ไหม อืม มัน yummy เนาะ
Tomato Mami yummy กว่า
เนาะเนาะ tomato อันนี้ไม่ค่อย yummy นะ แต่ฟิลลี่ก็ยังกินเนาะ healthy มากๆค่ะ She said my tomato is much better.
Mm, it is.
Of course it's cherry tomato. This one is tasteless.
Hier auf dem Bild.
Tomaten, Pilz, Onion, Paprika und
Gucken.
กุ้ง What is กุ้ง in German?
I don't know.
<laughs> Ask Daddy what is กุ้ง in German.
Was ist Gung in German?
Garnelen.
Hm?
Garnelen.
Daniela.
Mhm.
Wie Daniela, meine Erzieherin im Kindergarten.
Ja, was hat denn Daniela mit Garnelen zu tun?
<laughs>
Hm?
Her name is Daniela, not Ganiela. <laughs>
Garnele, Daniela. Ist ganz unterschiedlich.
พวกเราก็ต้องขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แด๊ดดี้ บ๊ายบายฟิลลี่ อย่าลืมอะไร
Bye bye.
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์ให้เฟลี่นะคะ
กดแชร์ด้วย
กดใจ
กด sub อะไร
ค่ะ กด subscribe ให้เฟลี่ค่ะ
<laughs> Hug hug จุ๊บจุ๊บ mini heart อ๋อ แด๊ดดี้ hug hug อ๋อ บ๊ายบาย
กด FC
Hm.
กด FC โอเค